สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำหุ่นนิ้วมือนะคะ หุ่นนิ้วมือ อุปกรณ์ก็คือเตรียม รูปภาพสำหรับทำหุ่นนิ้วมือนะคะ แล้วก็ กระดาษ ไว้ทำกลวยใส่นิ้วนะคะ แล้วก็กาว ง่ายๆแล้วเลือกรูปภาพเสร็จแล้วนะคะ ก็มาตัดกระดาษกัน ตัดรูปภาพ ตัด นี่ได้รูปภาพแล้วนะคะได้รูปภาพเสร็จแล้ว เอา ตัดกระดาษแข็งนะคะเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วก็มาพับกลวยทำเป็นกลวยนะคะ ม้วนทำเป็นกลวย ทำเป็นกลวยนี่ได้กลวยแล้วก็ตัดให้มันเท่ากันนะคะ ตัดให้มันเท่ากัน ไว้ใส่นิ้วมือนะคะ ทากาว เสร็จแล้วก็ทากาว ได้แล้วนะคะทีนี้ก็มาทากาวติดรูปภาพ ติดรูปภาพกัน เอารูปภาพมาติดนะคะนี่ ติดลงไปตรงนี้นี่ ชึบน่า เห็นไหมคะติดเสร็จแล้ว แค่นี้ก็เสร็จแล้วแล้วก็ใส่นิ้วมือ เนี่ย เห็นไหมคะนี่ สวัสดีครับรับอะไรดีครับคุณผู้หญิง สวัสดีค่ะ เอ๊ะวันที่ร้านวันนี้มีอะไรน่าอร่อยบ้างคะมีอะไรนำเสนอคะ เสร็จแล้วง่ายไหมคะง่ายมากเนาะ บายบายเจอกันใหม่นะคะบาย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 